เมื่อใดที่ความรักเปลี่ยนสภาพจากคนรักกลายเป็นอดีตคนรักหรือทึกทักเข้าใจไปเองว่าฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดคบซ้อน พยายามตีจากจึงเป็นอีกสาเหตุที่ทำให้เกิดคดีฆาตกรรมโดยคดีฆ่าจำนวนไม่น้อย มีชนวนเหตุมาจากเรื่องชู้สาว ซึ่งส่วนใหญ่ผู้กระทำเป็นฝ่ายชาย ไม่ว่าจะอยู่ในฐานะคนรักหรือกลายสภาพเป็นอดีตของคนเคยรักไปแล้วคดีฆาตกรรมจากคนเคยรักกันเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง เป็นข่าวใหญ่คลึกโครมบ้าง ไม่เป็นข่าวก็มี ในปีหนึ่งๆจะเห็นข่าวความเศร้าสลดของชีวิตคู่แทบนับไม่ถ้วน และมักลงมืออย่างโหดเหี้ยม ราวกับสะสมความโกรธแค้นมาตั้งแต่ชาติปางก่อนเมื่อต้องเลิกรา ความรักที่เคยมีให้กลับเปลี่ยนเป็นความแค้นมาแทนที่ ย้อนกลับไปเมื่อวันที่ 29 กรกฎาคม 2561 นายปัญญายิ่งดังหรือเสี่ยอ้วนเจ้าของสถานบันเทิงย่านซอยบางลา จังหวัดภูเก็ตพร้อมกับพวกอีก6คนที่ร่วมกันฆ่านางสาวปวีณา นาเมืองรัก หรือสปายอายุ 20 ปีและนายอนันตชัยจริตรำหรือฟอสอายุ 21 ปี ซึ่งจุดเริ่มต้นของเรื่องราวนั้นเกิดจากความรักที่แปรเปลี่ยนเป็นความแค้นเมื่อเสี่ยอ้วนหลงรักสปายสาวที่ทำงานในสถานบันเทิงของตนแต่สปายก็ยังไม่รับรักหนำซ้ำยังจับได้ว่าสปายหนีไปทำงานอยู่กับฟอสที่จังหวัดนครปฐมซึ่งทั้งคู่นั้นได้คบหาเป็นแฟนกันแต่โกหกว่าเป็นเพื่อนสาวมาตลอดยิ่งสุมไฟแค้นในรักครั้งนี้เพิ่มขึ้นไปอีกก่อนวันเกิดเหตุ2วันเสี่ยอ้วนได้เดินทางจากสนามบินภูเก็ตมาลงเครื่องที่สนามบินอุตภเปาก่อนนัดลูกน้องทีมสังหารลงมือในวันเกิดเหตุตรงกับวันเกิดของสปายพอดีเสี่ยอ้วนได้วางแผนให้นายสายันศรีสุขมือชี้เป้าเข้าไปตีสนิทกับนายวราเทพมาสูงเนินหรืออ้ำเพื่อนสนิทของทั้งคู่จึงได้ชักชวนกัน เดินทางไปฉลองวันเกิดที่พัทยาหลังจากไหว้พระเสร็จสปายและฟอส ได้เดินไปยังรถที่เช่ามาบริเวณลานจอดรถตรงข้ามพระพุทธรูปแกะสลักเขาชีจันทร์ระหว่างนั้นได้มีรถยนต์โตโยต้ายาริสสีขาวขับเข้ามาปิดท้ายรถเหยื่อซึ่งมีนายเจรศักดิ์อุนัยบันหรือป๊อปปี้ ขับมาพร้อมกับนายกฤษณะศรีสุขหรือมดขณะเดียวกันนายเกียรติศักดิ์สุรางแสงมีบุญหรือบอล ขับรถฮอนด้า CR-V สีขาวพาเสี่ยอ้วนและนายณรงค์วรินทรเวชหรือบ่าวสองมือปืนขับเข้ามาประชิดก่อนจะลั่นไกใส่เหยื่อทั้งคู่7นัดก่อนแยกย้ายกันหลบหนี โดยบอลกับเสี่ยอ้วน ได้หนีไปทางจังหวัดสุรินทร์เพื่อข้ามแดนไปประเทศกัมพูชาแต่ด่านปิดเสียก่อน จึงต้องเปลี่ยนไปข้ามแดนผ่านช่องทางธรรมชาติแทนโดยมีนายน้อยพาหนี ส่วนผู้ร่วมก่อเหตุคนอื่นๆได้นำรถเช่าไปคืนก่อนจะตามเสี่ยอ้วนข้ามแดนไปทางเดียวกันแต่ก็ไม่รอดเพราะในวันที่ 1 สิงหาคม 2561 ตำรวจสามารถจับกุมนายกิตติศักดิ์สุรางแสงมีบุญหรือบอนคนที่พาเสี่ยอ้วน หลบหนีไปอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์ก่อนหนีไปกัมพูชา ต่อมาวันที่ 3 สิงหาคม 2561 ชุดสืบสวนได้คุมตัวนายเจรศักดิ์อุไนบันหรือป๊อปปี้หนึ่งในทีมสังหารคนขับรถเช่าโตโยต้ายาริสสีขาวผู้ทำหน้าที่สะกดรอยติดตามเหยื่อได้ติดต่อขอมอบตัวจากนั้นวันที่ 4 สิงหาคม 2561 นายกฤษณะศรีสุขหรือมดซึ่งทำหน้าที่เป็นผู้ช่วยนายบอลในการสะกดรอยได้เข้ามอบตัว หลังจากนั้นวันที่ 6 สิงหาคม 2561 ชุดสืบสวนตำรวจภูธรภาค 8 สามารถจับกุมนายณรงค์วรินทรเวชหรือบ่าวมือปืนผู้ลั่นไกสังหารได้หลังหนีมาซ่อนตัวในพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราชพร้อมซัดทอดเสี่ยอ้วนว่าเป็นคนถือปืนทั้งสองกระบอกยิงใส่เหยื่อก่อน นายบ่าวจึงตามมายิงซ้ำอีก4 นัด ก่อนแยกย้ายกันหลบหนี ขณะที่ลูกน้องพากันทยอยมอบตัวแต่เสี่ยอ้วนได้หนีไปกบดานที่กัมพูชา ทำให้ตำรวจไทยต้องประสานทางการให้ช่วยจับกุมเสี่ยอ้วน กระทั่งวันที่ 15 สิงหาคม 2561 ตำรวจกัมพูชา จับกุมเสี่ยอ้วน ได้ที่จังหวัดประเวงประเทศกัมพูชาขณะเตรียมหลบหนีเข้าเวียดนามจึงเร่งประสานขอตัวกลับมาดำเนินคดีทางการ จึงควบคุมตัวเสี่ยอ้วนมาส่งเจ้าหน้าที่ตำรวจตรวจคนเข้าเมืองสระแก้ว ในคืนวันที่ 21 สิงหาคม 2561 ก่อนจะคุมตัวขึ้นเฮลิคอปเตอร์ไปสำนักงานตำรวจแห่งชาติเพื่อสอบสวนดำเนินคดีทันทีต่อมาเมื่อวันที่ 9 กรกฎาคม 2562 ศาลจังหวัดพัทยาสืบพยานโจทก์เป็นนัดแรกโดยมีแม่ของสปายเป็นพยานปากแรกและแม่ของฟอสเป็นพยานปากที่สองซึ่งแม่ของฟอสเผยว่ายังคงคิดถึงลูกชายเสมอ เชื่อในกระบวนการยุติธรรมทั้งนี้ศาลจังหวัดพัทยานัดสืบพยานทั้ง 9 นัดโดยสืบพยานโจทก์ 5 นัดและสืบพยานจำเลย 4 นัด ล่าสุดเมื่อวันที่ 18 กันยายน 2562 ศาลจังหวัดพัทยาพิพากษาประหารชีวิตนายปัญญายิ่งดังหรือเสี่ยอ้วนกับพวกคดีร่วมกันฆ่านางสาวปวีณานาเมืองรักหรือน้องสปาย และนายอนันตชัยจริตรำหรือน้องฟอสบริเวณลานจอดรถหน้าองค์พระพุทธรูปแกะสลักเขาชีจันทร์จังหวัดชลบุรี เมื่อปี 2561 ทั้งนี้จำเลยทั้ง 3 ให้การเป็นประโยชน์ ลดโทษเหลือจำคุกตลอดชีวิต ส่วนนายสายันมือชี้เป้าศาลสั่งจำคุกตลอดชีวิตแต่ให้การเป็นประโยชน์ลดโทษเหลือจำคุก50 ปี 2 กรรมจำเลยที่ 3 และ 6 ศาลสั่งจำคุกกรรมละ12 ปี ลดโทษเหลือจำคุก16 ปี พร้อมให้จำเลยที่1 ถึง 6 ชดใช้ครอบครัวน้องฟอส 7,320,000 บาทและครอบครัวน้องสปาย 7,312,000 บาท นางวันเพ็ญนาเมืองรัก แม่ของน้องสปาย ที่เดินทางมารับฟังคำพิพากษาบอกว่า รู้สึกพอใจกับคำตัดสินของศาลพัทยาซึ่งตอนนี้ก็ไม่ได้ติดใจอะไรโดยเล่าว่าเมื่อเข้าไปฟังคำพิพากษานั้นเสี่ยอ้วนได้ยกมือขอโทษแต่ตนก็ไม่ได้พูดอะไรด้านนางสาวจอมศรีชมพูพื้นแม่ของน้องฟอสบอกว่า ตลอดระยะเวลา1 ปีที่ผ่านมาที่ลูกชายต้องมาจบชีวิตก่อนวัยอันควรนั้นยังคงจำฝังใจไม่ลืมและยังทำใจไม่ได้ สำหรับผลการตัดสินของศาลในวันนี้ ตนก็ยอมรับและเงินที่เสี่ยอ้วนต้องชดใช้ ตามคำสั่งศาลนั้น ถ้าเสี่ยอ้วนจะไม่จ่ายก็ไม่เป็นไร ขอให้รับโทษที่หนักกว่าจำคุกตลอดชีวิตสำหรับเสี่ยอ้วนหรือนายปัญญายิ่งดังเจ้าของผับชื่อดังหลายแห่งในจังหวัดภูเก็ตผู้บงการสั่งตายน้องสปายและน้องฟอส เสี่ยอ้วนเป็นชาวจังหวัดสุรินทร์ ออกจากบ้านไปหางานทำตั้งแต่วัยรุ่นโดยสถานที่แรกเสี่ยอ้วนมุ่งหน้าสู่พัทยา และได้งานในสถานบันเทิงยามราตรีแต่เสี่ยอ้วน ทำงานอยู่ที่นี่ได้ไม่นาน อายุ 19 ปี เสี่ยอ้วน ก็ย้ายตัวเองลงมาภาคใต้ในปี 2541 โดยเลือกจังหวัดภูเก็ตเป็นที่พักพิง เสี่ยอ้วนดิ้นรนจากเด็กบริการนวดในห้องน้ำ แลกทริป10 บาท 20 บาทเก็บหอมรอมริบเรื่อยมาจนมีเงินก้อนเสี่ยอ้วนก็เริ่มหาลู่ทางเพิ่มรายได้ โดยลงทุนซื้อสัมปทานบริการในห้องน้ำตามสถานบันเทิงหลายแห่งและหากำไรจากการเก็งราคาตึกพาณิชย์จนมีฐานะร่ำรวยในที่สุดจากเด็กนวดในห้องน้ำก็กลายเป็นเจ้าของสถานบันเทิงใหญ่โตในถนนบางลาตำบลป่าตองจังหวัดภูเก็ตถึง2 แห่งซึ่งอยู่ติดกันคือปุ้มปุ้ยบาร์และเดอะไนท์ผับประมาณปีพ.ศ. 2559 เสี่ยอ้วนเคยต้องคดีฆ่าคนตาย โดยการยิงเพียงนัดเดียวตัดขั้วหัวใจ นายอัมพันธ์สุขสวัสดิ์อายุ 47 ปี ตายคาห้องพักพนักงานปุ้มปุ้ยบาร์ซึ่งเป็นห้องพักของหญิงสาวในการอุปการะของเสี่ยอ้วนโดยรูปคดีออกมาว่าเป็นการยิงป้องกันตัวเพราะคนตายถืออาวุธปืนอยู่คดีนี้จึงจบลงด้วยการสั่งไม่ฟ้องของอัยการและคณะกรรมการกองบัญชาการตำรวจภูธรภาค 8 ในขณะนั้นไม่เห็นแย้ง จึงทำให้เสี่ยอ้วนหลุดคดี ซึ่งคดีนี้ เกิดกระแสวิจารณ์อย่างหนักเพราะผู้ตายเป็นเพียงชายขายไอศกรีม ส่วนเสี่ยอ้วนคือเศรษฐีเจ้าของผับชื่อดังแต่สุดท้ายญาติผู้ตายไม่ติดใจ เรื่องราวจึงเงียบลง จนกระทั่ง เสี่ยอ้วนได้ก่อคดีดังขึ้นอีกครั้ง นั่นก็คือการสังหารโหดหน้าองค์พระพุทธรูปแกะสลักเขาชีจันทร์อำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรี ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟัง พบกันใหม่โอกาสหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ